ช่วงคนดังออนสเตจวันนี้นะฮะได้คิวพูดคุยกับหนุ่มเฟยภัทรครับอีกหนึ่งนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง โฟร์ Kings สอง นั่นเองครับที่ตอนนี้นั้น โฟร์ Kings นั้นนะฮะรายได้กำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆครับผมแถมหนุ่มเฟยนะฮะบอกครับว่าตอนนี้นะฮะมีแฟนๆเข้ามาขอถ่ายรูปแถมแซวกันด้วยครับ
จริง ๆ เจอตลอดเลยครับ เดินผ่านร้านช่างซ่อมรถก็เจอฮะ ดีครับ เราเหมือนเป็นหัวหน้าพวกพี่เขาแล้ว <laughs> เป็นเหมือนหัวหน้าเด็กช่างเด็กช่างเขาก็เดินเข้ามาแบบ พี่เฟยขอถ่ายรูปหน่อย เสียงนี้เลยครับ ตอนนั้นเราจะวิ่งปะ คำว่าพี่เฟยคำแรกผมไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้ว แต่ว่าก็อ๋อครับ ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ ก็จะถามว่าดูหรือยัง แล้วก็ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็ feedback ดีนะ ทุกคนก็บอกชอบครับพี่อะไรอย่างเงี้ยอืม
และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะได้โอกาสพูดคุยกับหนุ่มเจมมี่การนะฮะอีกหนึ่งนักแสดงซีรีส์ที่มากความสามารถอีกหนึ่งคนครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวนั้นนะฮะได้หายจากวงการบันเทิงงดรับงานคู่ไปหนึ่งปีครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวกลับมาแล้วครับพร้อมกับเปิดใจกับคมชัดลึกของเราครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นนะฮะไปทำอะไรมาบ้างครับ
เป็นปีที่พัฒนาตัวเองมั้งครับในด้านจิตใจแล้วกัน เราอยากจะให้สังคมอะได้ตระหนักถึงว่าคนที่มีภาวะทางด้านเนี้ยคือมันเหมือนว่าเขาโดนตัดขาแล้วเขาต้องเดินไปทำงานนะครับเออมันประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเป็น ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่มีทางเข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วต้องใช้เวลามากๆในการที่จะทำให้ตัวเองกลับมาได้อะไรเงี้ยครับซึ่ง เป็นระยะเวลาที่ผมรู้สึกว่า work hard ที่สุดในชีวิตแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่ทางด้าน physical แต่เป็นด้านจิตใจด้าน mentality ทุกอย่างเลยตอนนี้เราซาบซึ้งกับมันหมดทุกอย่าง ก็เป็นช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเอง แล้วก็ขุดตัวเองขึ้นมาแล้วกันครับ